อันนี้ที่เราถักเตรียมไว้แล้วตัดเรียบร้อย ตัดแล้ว เชือก เอ่อ ไหมที่เราผูกไว้ตัดออกหมดแล้ว เฉพาะดอกมะลิกับกลีบเลี้ยง ตัดไหมออก กุหลาบกับสายห้อยนี้ไม่ต้องตัด แล้วเราก็จะมาร้อยเชือก ร้อยไหม ใช้ไหมสีขาว ก็ได้ เราก็จะร้อยเข็มที่ว่าเข็มยาว ความยาวก็ประมาณยี่สิบสี่นิ้ว สองทบนะคะ ความยาวประมาณยี่สิบสี่นิ้ว ตัดเลย แล้วก็เริ่มร้อยจาก เริ่มร้อยจากมะลิกลีบใหญ่สีแดง ที่เราใช้สอง สองอัน แต่เราร้อยแค่เริ่มจากอันที่หนึ่ง สีแดง แล้วเดี๋ยวเราไปจบที่มะลิกลีบใหญ่สีแดง กลีบใหญ่สีแดงนะ เอาด้านที่ตัดเอาคว่ำลงก็ได้ จะได้เหมือนเหมือนกันเนี่ย ด้านที่ตัดเชือกคว่ำลง ให้เสียบลงไป ตรงรูตรงกลาง ใจกลางของดอกมะลิ ให้ลงตรงกลาง จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย สีขาวทั้งหมด สิบสอง กลีบ เสียบลงไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สีขาว สิบสอง สีแดง เริ่มจากสีแดงกลีบใหญ่ แล้วก็สีขาว สิบสอง ลูดลงไป ลูดลงไป เหลือไว้ผูก